คดีมาตรา 112 ของอดีตนายกทักษิณนะคะ ล่าสุดค่ะศาลได้อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายทักษิณด้วยหลักทรัพย์เป็นเงินสด 500,000 บาท พร้อมด้วยเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและทนายความ ได้เดินทางไปพบอัยการสูงสุด เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาคดีมาตรา 112 โดยอัยการนำตัวนายทักษิณส่งฟ้องศาลตามขั้นตอนศาลได้พิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหา และพฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่าจำเลยให้การปฏิเสธมาตลอด และอายุมากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นสอบสวนจำเลยมีที่พักอาศัยเป็นหลักแหล่ง อาศัยอยู่กับครอบครัว ประกอบกับโจทก์ไม่คัดค้านการปล่อยชั่วคราว มีเหตุสมควรเชื่อว่า หากได้รับการปล่อยชั่วคราวระหว่างพิจารณาจำเลยจะไม่หลบหนีหรือไปยุ่งกับพยานหลักฐาน หรือไปก่อเหตุอันตราย ประการอื่นหรือขัดขวางการพิจารณาของศาล ศาลอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวระหว่างการพิจารณาคดี โดยให้ตีราคาหลักประกัน 500,000 บาท และยึดหนังสือเดินทางของจำเลย พร้อมทำสัญญาห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักร เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากศาล โดยศาลอาญานัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่ 19 สิงหาคม 2567